สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดซิงค์หรือว่าอ่างล้างจานนะคะ พอดีเรามี baking soda เหลืออยู่ในตู้เย็น ที่เราเอาเก็บเอาไว้ในตู้เย็นสำหรับดูดซึมกลิ่นอาหาร ใช้มาตั้งหลายเดือนแล้ว เราก็เลยจะเอาไปทิ้ง แต่ว่าก่อนทิ้งเอามาทำความสะอาดซิงค์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะมีแค่ baking soda แล้วก็ส้มสายชูหรือว่า white vinegar นะคะ พอดีทำไปแล้ว <laughs> เล็กน้อยนะคะ ก็เลยหยุดแล้วก็เอามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงสำหรับคนที่ใช้ baking soda มันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ มันจะเขียนว่า baking soda สำหรับเก็บเอาไว้ในตู้เย็นอยู่นานเกิน 1 เดือนแล้วแหละ ก่อนที่เราจะเอาทิ้งซิงค์นะมีกลิ่นเล็กน้อย เราก็เลยจะมาทำความสะอาด วิธีทำนี้ก็ง่ายๆนะคะ แกะกล่อง baking soda เสร็จแล้วเราก็เอา baking soda เอามาโรยแบบนี้ อันนี้เราก็จะใช้ทั้งกล่องเลยนะคะ โอเค จะใช้มือขัดก็ได้ ถ้าอยากจะใช้ เราสามารถเอาไปทำความสะอาดห้องน้ำก็ได้นะคะ ในโถชักโครกอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูหรือว่า white vinegar นะคะสองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ติดครัวติดบ้านเลยสำหรับทำความสะอาดแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะใช้ bleach นะคะ ก็สามารถใช้ bleach ได้ เวลาเทนะคะ มันก็จะเป็นฟองเนาะ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาทางเคมี ถ้าใครไม่อยากใช้น้ำส้มสายชูเยอะๆ ก็ใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มี เราไม่อยากใส่สเปรย์ก็คือทำแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ รอสักครู่ให้มันกรดจากน้ำส้มสายชูแล้วก็ baking soda มันทำงานด้วยกัน ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้สกอตไบรท์หรือว่าใช้อะไรขัดก็ได้นะคะ เวลาเราทำความสะอาดอะไรที่มันมีกลิ่นอย่างเช่นในเตาไมโครเวฟเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันสำหรับเตาไมโครเวฟนะคะ เราสามารถที่จะใช้น้ำส้มสายชูทำความสะอาดได้ บางคนหลังจากที่เขาเอาอาหารพวกปลาไข่ หรืออะไรที่มันมีกลิ่นแรงๆเข้าไปอุ่นแล้ว บางทีเราพบว่ามันมีกลิ่นอาหารติดอยู่ในเตาไมโครเวฟด้วย เราสามารถใช้น้ำส้มสายชูนะคะแบบนี้ เราก็ใส่ถ้วยอันเล็กๆ ใส่น้ำแล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในไมโครเวฟ แล้วก็ไมโครเวฟปกติ จนน้ำมันอุ่น อาจจะ 1 นาที 2 นาที 3 นาทีแล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยกำจัดกลิ่นด้วย โอเคสำหรับตรงนี้นะคะ เราจะขัดเล็กน้อยเป็นการกำจัด ก็เป็นการทำความสะอาดซิงค์ใช้สกอตไบรท์อันเก่าๆ อย่าใช้อันเดียวกับที่เราใช้ทำความสะอาดจานชามนะคะ จับแยก อันนี้จะเป็นสกอตไบรท์เก่าๆ มันก็จะเป็นการกำจัดกลิ่น ก่อนที่เราจะเอา Baking soda ไปทิ้งนะคะ มีสรรพคุณเยอะ ของพวกนี้เราสามารถซื้อได้นะคะ จากร้านทั่วไปนี่แหละ ราคามันไม่แพง เวลาเราซื้อมาทีเราก็จะซื้อตุนเอาไว้สองสามกล่อง กล่องหนึ่งเก็บไว้ในตู้เย็นสำหรับดูดอาหารดูดความชื้น เวลาเราทำกับข้าวบางที ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ มันก็จะมีกลิ่น ปกติเราก็ทำความสะอาดซิงค์ทุกๆวันอยู่แล้ว ทุกครั้งหลังจากทำอาหาร ทีนี้เราก็ต่อไปเราสามารถใช้น้ำร้อนนะคะทำความสะอาดเลื่อยได้เลื่อยไปได้ จริงๆ แค่นี้กลิ่นมันก็หายแล้วนะคะ แต่ว่าพอดี โอเคทำแค่นี้กลิ่นมันหายไปแล้วนะคะ แต่ว่า Baking soda เรามันเหลืออยู่ เราก็เลยจะใช้ให้มันหมดเลย ตรงนี้ด้วย ตามด้วยน้ำส้มสายชู อาจจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาขัด ใช้น้ำอุ่นนะคะ หรือว่าน้ำร้อนทำความสะอาดมันจะช่วยกำจัดกลิ่นได้เร็วขึ้น ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำธรรมดาที่เป็นน้ำอุณหภูมิห้องได้ ตรงนี้จะเป็นที่ปั่นขยะนะคะ พวกเศษอาหารที่เราเหลือตกค้างกับอาหาร เวลาใช้ที่ปั่นเศษขยะแบบนี้ ให้น้ำมันไหลรินตลอดเวลานะคะ มันจะช่วยให้มันปั่นได้ง่ายขึ้น อย่าเพิ่งปิดน้ำเวลาใช้ ไม่งั้นเครื่องมันจะเสีย แล้วเวลาเปลี่ยนทีนี่มันแพง ตอนนี้มัน 500-600 เหรียญแต่ละครั้ง ก็ประมาณเท่าไหร่ 6 38 เกือบ 20,000 บาท เวลาใช้ฟองน้ำเสร็จแต่ละที ให้บีบน้ำออกด้วยนะคะ เป็นการกำจัดแบคทีเรีย ไม่งั้นเวลาเอาไปทำความสะอาดอย่างอื่น มันจะมีแบคทีเรียเหลืออยู่ด้วย เพราะฉะนั้นบีบน้ำออกให้มันหมด แล้วปล่อยให้มันแห้ง อย่างเช็ดให้มันแห้งนะคะ เป็นการป้องกันแบคทีเรีย ไม่ให้ขยายเข้าไป เวลาเราทำกับข้าว แล้วมันทำให้ดูสะอาดตาด้วย เดี๋ยวเราจะปล่อยตรงนี้เอาไว้นะคะ ให้มันแห้งก่อนแล้วเราถึงจะเก็บ โอเค แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ